ยินดีต้อนรับกลับสู่การเดินทางไปปะล่ะไหลเรือไฟของพวกเราใน อี พี ที่สี่ หลังจากได้เที่ยวชมงานไหลเรือไฟกันไปแล้ว ก็ได้เวลาเดินทางต่อ เช้านี้ก็ไปกินมื้อเช้ากันก่อนกับอาหารเช้าของที่พักที่ The Room เตรียมไว้ให้ก็ประมาณนี้ครับ ไปกินมื้อเช้ากัน เช้าๆอากาศดีแบบนี้ก็ขอขี่รถมาจิบกาแฟริมโขงกันสักหน่อยกับที่นี่เลย เจ็ดสิบหก เอ the Space นครพนม คาเฟ่ที่อยู่ห่างแม่น้ำโขงเพียงแค่ข้ามถนน ตัวร้านโดดเด่นด้วยอาคารเก่าแก่สไตล์เวียดนาม อายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี มารีโนเวทใหม่โดยเก็บโครงสร้างเดิมไว้ทั้งหมด เมนูกาแฟที่หลากหลายและขนมเค้กที่น่ากินหลากหลายเมนู กับบรรยากาศที่บรรยายไม่หมด ถ้าใครแวะมานครพนมแล้วแล้วก็แวะมาเช็คอินกันให้ได้สักครั้งกับที่นี่เลย เจ็ดสิบหก เอ the Space นครพนม นั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศริมฝั่งโขงแบบพวกเรานะ นั่งกันเพลินๆแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางต่อ มีฝนโปรยปรายมาเล็กน้อย กลับมาเก็บกระเป๋า ก่อนเดินทางก็ขอใช้กดน้ำมันเติมกันสักหน่อย ขี้เกียจหาปั๊มเติม ไหนๆก็พกมาแล้ว
ไอ้กลวย กลวยอยู่นี่ ไหนเทยังไงอ่ะเทอย่างนี้ กลัวจะไม่ได้ใช้ซื้อมานะ ก็อยากจะใช้ซะหน่อย เติมรอบหน้าเติมคืนถังด้วยนะ เติมเติมขวดด้วยนะ จะได้มีไว้ใช้เผื่อวันนี้ไปขอนแก่นนะ
ขอนแก่นนี่เส้นหลักน่าจะมีแหละ
ก็ไม่รู้แหละ นั่นเดอะรูม ไป ตามไป สามคันสามคน เยี่ยมไปเลย สิบเอ็ดโมงแล้วเฮียเพิ่งออกจากที่พัก อนุสรณ์สถานบ้านลุงโฮ ว้าว อย่างเต้เลย เฮ้ย วิวสวยว่ะ วิวบ้านนา กระสาวบ้านไร่ โอ้โห
มาเมืองนครพนมทั้งทีก็ขอแวะมาบ้านลุงโฮกันสักหน่อย ไปดูกันว่าลุงโฮแกอยู่ยังไง สำหรับที่นี่บ้านลุงโฮจิมินห์ซึ่งเป็นบ้านที่เคยใช้เป็นที่พักของท่านประธานาธิบดีโฮจิมินห์จริงๆในช่วงกอบกู้เอกราชของเวียดนามที่มาพำนักในประเทศไทยระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยจัดแสดงเรื่องราวที่สำคัญในครั้งนั้น รวมทั้งประวัติและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของท่านโฮจิมินห์ด้วย บริเวณใกล้ๆก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หมู่บ้านมิตรภาพไทยเวียดนาม ที่สร้างขึ้นใหม่ไว้จัดแสดงเรื่องราวชีวประวัติของท่านโฮจิมินห์ให้ได้ศึกษากัน ถือได้ว่าเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญเลยจริงๆ ถ้าใครแวะมานครพนมก็ต้องมาเยือนที่นี่กันนะ
ทำแบบบ้านๆ
ตรงนี้เราก็ต้องบอกลาเพื่อนแหลมแยกทางกันตรงนี้ครับ ส่วนเราสองคนก็ขอมุ่งหน้าสู่เมืองสกลนครกันต่อไป
แป๊บเนี่ยหมายถึงว่าเอาโทรศัพท์เก็บใส่ถุง
I've been thinking about you day and night. Ever since I saw you with your deep blue eyes, there was something that I just couldn't deny. Something starts to burst in my chest deep inside. Why do love like this hurt? Oh my God. It feels like, it feels like I'm gonna cry. It feels like, it feels like I'm about to die. If I can't have, if I can't have you, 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 and I wanna be alone with you, alone.
จุดหมายของการแวะเมืองสกลนครแห่งนี้ก็เพื่อนช้างเขากำลังอินกับอาสนวิหารมิคาเอล หลังจากที่ดูหนังเรื่องท่าแร่มา บอกต้องแวะ เพราะที่นี่น่าจะเป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในไทยเลยก็ว่าได้ ไปดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหน อาสนวิหารอัครเทวดามิคาเอล แห่งเมืองสกลนครแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าแร่ เป็นชุมชนที่มีหมู่บ้านคาทอลิกจำนวนมากที่สุดในไทยอีกด้วย โดยตัวอาคารนี้มีการก่อสร้างขึ้นใหม่เพื่อทดแทนอาคารไม้เดิมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และเรียกชื่ออาคารนี้ว่าอาสนะมหาวิหารมิคาเอล ตั้งแต่นั้นมา
I'll be your lover till the day I die. Promise me you'll stay and you will do me right. There's no other way, 'cause you're the only one that can stop my heart from burning up. Why do love like this hurt? Oh my God. It Feels like, it feels like I'm gonna cry. It feels like, it feels like I'm about to die. If I can't have, if I can't have you, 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 you. And I wanna be alone with you. Alone, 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 alone with you, my love.
เมื่อเราเดินเยี่ยมชมความงดงามของตัวอาคารกันได้สักพัก ก็ขอตัวมาเดินเล่นทางด้านนอก ถนนเส้นนี้ก็จะมีอาคารเก่าแก่ให้เยี่ยมชม เช่นหินโบราณ บ้านโบราณ หนึ่งร้อย ปี อย่างบ้านโบราณฟรานซิสโก ดัดแปลงให้กลายมาเป็นร้านอาหาร สะท้อนให้เห็นสถาปัตยกรรมสไตล์โคโลเนียนที่มีกลิ่นอายยุโรปและเวียดนามได้อย่างชัดเจน อาหารก็อร่อยด้วยนะ
น้ำพริกเผา
อะไรสักอย่างนะลืมชื่อมันอะไรนะ
มันกุ้ง ปลาสลิดทอด กับผักสด
เอ่อน้ำพริกเผามันกุ้งปลาสลิดทอดและผักสด
อืม
ข้าวพระรามลงสงเนี่ย ว้า มันก็คือ ไอ้จะแงะให้ดูว่ามันคืออะไร มันก็คือผักบุ้งลวก แล้วก็หมูลวกหมูลวกแล้วก็ข้าวเปล่าแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะหมูยอ เอ้ย
นี่ไงน้ำมันเครื่องแพง
รถมีปัญหาน้ำมันเครื่องหาย
ก็นี่
เหลือแค่นิดเดียว
อาศัยไปก่อนนะเดี๋ยวเจอปั๊มน่าจะดีขึ้น
อ่า
แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดอ่ะเนี่ย
อิ่มท้องแล้วก็ได้เวลาเดินทางต่อแล้วครับ
นี่ไงหนองหานที่อยู่ในหนังท่าแร่ไง ในเมืองจุดพลุแล้วปอบไปอยู่ตรงนู้นที่สู้กันตรงนู้นไงในหนังน่ะ ว้าวไป ไปต่อ ไปยังครับจุดหมายต่อไปอช ภูพานมันตกกาฬสินธุ์ใช่ปะ
จะไม่ไป ซื้อน้ำมันเครื่องเติมก่อนเหรอ
ก็ระหว่างทางอ่ะเจออะไรก็อันนั้นแหละ
Stop, but my heart is screaming out.
อ๋อก็ต้องเข้า เข้า ก็ไม่รู้อ่ะถ่ายไปก่อนไม่รู้ ถ่ายแค่นี้แหละไปก็ไม่รู้จะมีอะไรอยากจะขี่
Don't go to sleep, no stay with me. I'm incomplete. I got mixed emotions, can't make my mind up. Just sleep, no stay with me. I'm incomplete. I got mixed emotions, can't make my mind up. How can I love you when you're not around? How can I let you let me
นครแห่งเดแห่งเซาเปาโล แดกเบียร์ดาวกัน
Love should be everything or not at all.
My love was lost when you came and took it all.
จากที่เช็ดน้ำมันเครื่องเพื่อนช้างกันที่ท่าแร่เหมือนจะเหลือขีดเดียวก็เลยแวะหาร้านซื้อน้ำมันเครื่องเติมสักหน่อย มีปัญหาน้ำมันเครื่อง
I'm incomplete. I got mixed emotions, can't make my mind up. Just leave, no stay with me. I'm incomplete. I got mixed emotions, can't make my mind up.
ระหว่างทางมาอชภูพานเราก็ได้ผ่านพระตำหนักภูพานราชนิเวศ คือจะได้ยินชื่อนี้มาตั้งแต่เด็กๆตามข่าวโทรทัศน์ ก็ได้อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองขับผ่านไปแป๊บหนึ่งนะครับ
พานราชนิเวศโค้งปิ้งงูงูงู เออมีช้างน้อยด้วยนี่โค้งปิ้งงูสมชื่อเลย เนี่ยมัวแต่ถ่ายอ่ะโครมลื่นพลืดออกไปโน่นกู
Um, there's nothing that I can say or do, and it seems that words won't change a lot. How can I make it through to you when these silly little words are all that I've got? We can try to just pretend I could hold you once again, 'cause I'm scared of feeling lost tonight. When I wake up, it's you that I think of, it's true. It's so obvious, but I'm holding back because you don't want me like I want you. You don't feel me like I feel you. Oh no. And I must confess that you don't touch me like I touch you. Never blush, baby, when I kiss you. You don't. And I must confess that I wish I'll find someone new and forget about you. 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 Um, there's only so much that we can save.
ถึงอุทยานแห่งชาติภูพานแล้วก็ขอแวะปั๊มประจำอุทยานแห่งชาติกันสักหน่อย ก่อนจะเลยมาอีกหน่อยก็จะมาถึงจุดชมวิวอชที่นี่เลย ผาเสวยสำหรับผาเสวยแห่งนี้เขาว่ากันว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงได้เคยเสด็จมาประทับเสวยพระกยาหารกลางวันที่นี่จึงได้ชื่อว่าผาเสวยมาตั้งแต่บัดนั้นนั่นเอง
I feel you. Oh no.
ไดโนเสาร์ตัวเท่านี้จริงเฮ้ยกูใส่รองเท้าด้วยนะ
เริ่ม เฮ้ยครับ
เฮ้ยกูใส่รองเท้ากลัวอะไรกูไม่ถอดรองเท้า
รองเท้า รองเท้าบูท รองเท้า
ไอ้ลอดลอดใต้ไอ้นี่ไง
รองเท้า
ลอดใต้ท้องช้างอ่ะเออ มันจะอยู่ข้างบนนี้
มันมีชื่อหรือเปล่า
เขียนว่าไทรเซราทอป
ใส่เสียครับ
แล้วบอกกูทำไมแหละถ้าเสวยทำไมต้องถึงมีไทรเซราทอปเหรอ
อืม แหม ก็นั่นแหละครับริมโขงที่นครพนมกับโบสถ์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งที่ท่าแร่ของพวกเรา บรรยากาศดีบรรยายไม่หมดอยากให้เพื่อนๆได้มาแบบพวกเราเลย
พูดแล้วก็ไม่ได้ยินนะ
และก็ต้องบอกลาเพื่อนแหลมด้วย แล้วเจอกันที่กรุงเทพนะ พวกเราก็ต้องขอตัวเดินทางต่อไปยังจุดหมายต่อไป
เปิดหูฟัง
มีโอกาสจะมาใหม่นครพนม
บายบายผาเสวย
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามและรับชมเรามาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องไปปะล่ะของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการเดินทางที่ยังไม่จบไม่สิ้นของพวกเราบาย
Like I want you, you don't feel me like I feel you. Oh no. And I must confess that you don't touch me like I touch you. Never blush, baby, when I kiss you. You don't. And I must confess that I wish I'll find someone new and forget about you.